การให้โดยเสน่หาเนี่ยเป็นการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการจ่ายภาษีแต่จากข่าวเนี่ยเป็นการให้ซึ่งไม่ใช่บุพการีไม่ใช่ผู้สืบสันดานและก็ไม่ใช่คู่สมรสการให้แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าการให้โดยเสน่หาเช่นกันแต่กฎหมายยกเว้น
ทนายท่านหนึ่งรับเงินจากต่างประเทศ 70 ล้านบอกว่าเป็นการให้โดยเสน่หาหมายความว่าอย่างไร
ครับจากข่าวเนี่ยนะครับการให้เนี่ยก็เป็นไปตามประมวลแพ่งและพาณิชย์เรื่องของการให้ซึ่งก็สามารถที่จะทำได้นะครับเขาเรียกว่าบุคคลหนึ่งนะครับเรียกว่าผู้ให้กับอีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้รับนะครับเมื่อผู้ให้เนี่ยส่งมอบทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองนาฬิกาเป็นต้นนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านและที่ดินเนี่ยให้กับผู้รับและผู้รับรับไว้เนี่ยนะก็ถือว่าการให้เนี่ยเสร็จสมบูรณ์การให้โดยเสน่หาเนี่ยเป็นการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆถึงจะเรียกว่าการให้โดยเสน่หาครับ
เงินเยอะขนาดนี้ต้องเสียภาษียังไง
การให้ที่เป็นมูลค่าเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการจ่ายภาษีการให้เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทในมุมภาษีนะครับถ้าเป็นเรื่องของบุพการีผู้สืบสันดานหรือคู่สมรสเนี่ยให้แก่กันนะครับปีหนึ่งเนี่ยกฎหมายบอกว่าถ้าไม่เกิน20ล้านเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่จากข่าวเนี่ยเป็นการให้ซึ่งไม่ใช่บุพการีไม่ใช่ผู้สืบสันดานและก็ไม่ใช่คู่สมรสเป็นการให้แบบพี่สาวน้องชายการให้แบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าการให้โดยเสน่หาเช่นกันแต่กฎหมายยกเว้นเงินเพียงแค่10ล้านเท่านั้นเองที่ไม่ต้องจ่ายภาษีนั้นจากที่เป็นข่าวเนี่ยมีการให้เงินถึง70ล้านฉะนั้นผู้รับเนี่ยจะต้องหักไป10ล้านแล้วเหลืออีก60ล้านเนี่ยก็ต้องจ่ายภาษีเงินได้จากการให้เนี่ยถือเป็นเงินได้40วงเล็บ8ถือเป็นเงินได้ประเภทอื่นๆนะวิธีการเสียภาษีก็คือเอา60ล้านคูณ 5% ฉะนั้นผู้รับจะต้องเสียภาษีที่3ล้านบาทครับกรณีนี้ก็ต้องไปยื่นแบบสิ้นปีในปีที่ได้รับเงินด้วยนะครับ
แบบนี้ถ้าให้แล้วผู้ให้สามารถขอคืนได้หรือไม่
ผู้ให้จะขอคืนทรัพย์สินที่ให้กับผู้รับได้เนี่ยได้แต่ไม่ใช่ทุกกรณีจะขอคืนได้ก็ต้องเข้าตามเงื่อนไขประมวลแพ่งและพาณิชย์ด้วยนะครับซึ่งประมวลแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกว่าการจะขอคืนได้เนี่ยผู้รับต้องประพฤติตนเนรคุณอย่างร้ายแรงต่อผู้ให้ซึ่งจะมี3เงื่อนไขใหญ่ๆ1ก็คือทำร้ายร่างกาย2ก็คือหมิ่นประมาทหรือทำให้เสียชื่อเสียง3ไม่ให้สิ่งของจำเป็นนะครับในการเลี้ยงชีพแก่ผู้ให้ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้ถ้าเข้า3เงื่อนไขนี้นะครับผู้ให้ก็สามารถที่จะเรียกเงินหรือเรียกทรัพย์สินคืนจากผู้รับได้แต่ทั้งหมดเนี่ยในประเด็นภาษีแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมดูว่าเงื่อนไขจำนวนเงินเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขที่ต้องจ่ายภาษีไหมเพราะว่าการที่เรารับเกินกว่าที่กฎหมายยกเว้นให้เนี่ยยังไงก็มีภาระภาษีนะครับและทุกคนต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้นจริงๆก็คือเรื่องของความตายและภาษีครับ